ไหน ไหนโครงกระดูกอ่ะ
คุงกระดูกอยู่นี่ลูก อยู่นี่ลูกคุงกระดูก ว่าเป็นขาคุงกระดูก เป็นขาคุงกระดูก พ่อเป็นมือคุงกระดูกหรือเปล่า เป็นว่า ผีว่ามันจะเอามาวางกวนหินน่ะ
มันเป็นโครงกระดูกอะไรอ่ะ
มันเป็นโครงกระดูก ที่น่ากลัวน้องพีมอ่ะ
ใช่โครงกระดูกไดโนเสาร์เปล่า
ใช่
เอ้าโครงกระดูกไดโนเสาร์เหรอ
เนี่ย กินปลาได้
มันใช่ก้างปลาไหมเนี่ย
<laughs> ทิ้งไป
แล้วน้องพีม
ค่ะ
มาฝังอะไรเนี่ย
ฝังก้อนหิน
ฝังก้อนหินเหรอฝังมาฝัง
วันนี้เห็นก็ป่าเลยอ่ะ
อ๋อ น้องพีมอยู่ในป่าเหรอ
น้องพิมพ์อยู่ในนี้ น้องพิมพ์ไล่หนีไปไหน
อยู่เนี่ย ไม่ได้หนีไปไหน
ใส่ผักได้ไหม
น้องพีมฝังอะไรอ่ะ
ฝังคุณหนุ่ม
คุณหลุมทำอะไรอ่ะ
คุณหนุ่มทำ ก้อนหิน
ก้อนหินไหนอ่ะ
เนี่ย จ้ะ น้องพิมพ์ต้องทำงานแล้ว
อ๋อ น้องพีมต้องทำงานด้วยเหรอ
วันนี้น้องพิมพ์ต้อง เล่นของเล่นซักผ้าด้วย
ซักผ้าด้วย
ซักผ้าของ EIOU
เหรอเพลง EIOU มันร้องยังไงอ่ะ
โคกาวะ โก เช เอ นาเนนา มาเข้าป่า
เข้าป่า อุ๊ย อะไรหล่นใส่
เดี๋ยวก็หล่นใส่หัวน้องพีเนี่ย
อ่า
น้องพีอันนี้ขวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ น้ำไปแล้ว
แม่ตกไหน แม่ตก
ไหนเพลง EIOU
แม่ตกไปไหนอ่ะ
EIOU
แม่ตกนาวากาเซ เอ นาเนนา
แชะ
แม่เป็น